จู่ๆยอดเงินใน YouTube ก็เพิ่มขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาฟังเกี่ยวกับในกรณีที่จู่ๆนะคะ เงินที่เราจะได้รับในเดือนนี้จู่ๆกดเข้าไปแล้วยอดเงินเพิ่มขึ้น เป็นครึ่งหนึ่งจากที่เราได้รับเลย ซึ่งหลายคนตอนนี้ก็อาจจะตกใจหรือกำลังอาจจะงงๆอยู่ว่ามันเป็นยอดจริงไหม แล้วคือมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ซึ่งน้ำจะบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วยอดที่มันโชว์อยู่ตอนนี้ในวันนี้นะทุกคน ใครที่จู่ๆแล้วมันเพิ่มขึ้นจากครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเพิ่มไปเยอะมากๆเนี่ยยังบอกว่ามันไม่ใช่ยอดจริงๆนะคะ ระบบตอนนี้บั๊กอยู่รวนอยู่ ซึ่งหากเราอยากรู้ว่าเราได้ยอดจริงๆ คือยอดเท่าไหร่ ก็ให้เราเข้าไปที่ Google AdSense ของเรา ซึ่งหลายคนก็จะมีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เข้าไปที่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวน้ำจะเข้าไปดู อ่า เราก็กดเข้าไปเลย เพราะว่าวันนี้จะตัดเข้าไปที่ Google AdSense แล้ว เนื่องจากว่าเป็นวันที่ สิบ แล้วนะคะ มันก็จะโชว์ยอดเงินจริงๆที่เราจะได้รับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นยอดเงินจริงๆเลยเมื่อกี้ เห็นไหมคะทุกคน ซึ่งมันแตกต่างออกไปจากยอดที่อยู่ใน YouTube Studio เนาะ ไปครึ่งหนึ่งเลยนะ มันแตกต่างมากๆ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจและก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะ นี่แอบหลงดีใจนึกว่าเป็นเป็นยอดจริงๆ หรือว่าเป็นยอดโบนัส แต่ก็มีบางคนนะคะ ทุกคนที่ยอดเพิ่มก็อาจจะเป็นโบนัสจากการขายของโบนัสค่าคอมอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ต้องเช็คดีๆ ส่วนใครที่ไม่ได้ขายของ ไม่ได้ทำค่าคอมในหน้า อันนี้ระบบมักชัวร์ๆเพราะว่าตอนนี้เป็นกันหลายคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ